คอลลาเจนกลูต้าทริปเปิลเบอร์รี่ตาเฮอร์เบิลเฮาส์
ช็อปสิก
นิตยสาร เอส เอฟ สาม แฟนคลับ
โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยค่ะ และวันนี้นะคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว
ครับ
สัปดาห์หน้านะคะใครที่เป็นแฟนๆละครเรื่องทายาทอสูรห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
ครับผม
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเหมภูมิภาชิตคาริสซาสปริงเกตยายาวริลดานะคะน้องยายาของเรา รวมน้ำแขกรับเชิญพิเศษจากช่องสามน้องแต้วณฐพรจะมาพบกับทุกท่านที่นี่แน่นอนค่ะ
ส่วนศิลปินนะครับพบกับนันสุนันทานะครับและ Rising Star พบกับวงแอลกอฮอล์ครับ
โอ้โห เพียบเลยทีเดียวนะคะ
ครับผม
และวันนี้เป็นธรรมเนียมของคอนเสิร์ตของเราเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบหก ปีช่องสามที่เราก็อยากจะคืนความสุขให้กับคุณผู้ชมนะคะ
ครับผม
นี่เลยเราก็จะมีการเป่าเค้ก
ใช่ครับ
Happy Birthday กับผู้ที่เกิดวันนี้นะคะ
ใช่ครับผม
หรือว่าใกล้เคียงกับวันนี้ที่สุดร่วมกับศิลปินดาราบนเวทีด้วยขอเชิญผู้โชคดีเลยค่ะ
ใครเป็นผู้โชคดีครับ ขอเชิญครับโอ้โหพิเศษมากนะครับ
พิเศษมากเลยแหมมีทั้งแบบ
แหวกกลางเข้าไปเลยครับ
น้องเอมน้องน้ำ น้องเต๋า น้องกระชาทีมนักแสดงเชิญเลยนะคะ
แหวกดาราศิลปินเข้าไปเลยครับ อ่าแล้วพร้อมแล้วเรามาร้องเพลง
อ่า
Happy Birthday เวอร์ชันช่องสามกันดีกว่าครับ
ใช่แล้วนะพร้อมแล้วเพลงมาเลย
ฉันขอให้เธอนั้นโชคดีฉันขอให้เธอเป็นสุขใจคิดหวังต้องการในสิ่งใดก็ได้สมใจที่ต้องการ ฉันขอให้เธอนั้นโชคดีฉันขอให้เธอเป็นสุขใจจะทำอะไรก็มีใครรัก Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you To you Happy birthday.
Happy Birthday ค่ะ
อ่าล่ะ Happy Birthday นะคะ
มีความสุขมาก ๆ นะคะ
ขอทราบชื่อนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
ชื่อธิรานุชเนืองนิดนะคะ ชื่อเล่นกัจจังค่ะ
อ๋อกัจจังนะคะ
น้องก้าจังอ่ะ
วันนี้มาดูใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ ใครนะครับ
มาดูพี่เต๋า
อ๋อพี่เต๋าอ๋อพี่เต๋าก่อน
พี่เต๋าคะ พี่เต๋าโอบกอดน้องนิดนึงโอบกอดโอบกอดอ่ามอบมอบเลย
อ่ะใครเป็นของขวัญวันเกิดนะครับ
มอบเลย
อ่าเอมน้ำเนี่ยนะครับตามน้องเอมน้ำมาด้วย
นี่เห็นไหมจัดให้
อ่าครับผม
ของขวัญพิเศษนะคะ นี่เอาเอาโอบน้องถ่ายรูปสักหนึ่งที
น้องเอมน้องน้ำขอเชิญด้วยได้ไหมครับว่าตามมาดูน้องเอมน้องน้ำด้วยวันนี้แหมครับผม
เอาเฮ้ย
อ่า
วิตายแล้วนางหน้าแดงมาก
เอาละครับ อ้าว
เอ้ยอยู่ในอ้อมกอดพี่เต๋า
คชา คชามีหึงนะครับ
นะคะ อะ
คชาหึงตามมาตามมาหึงหวงนะครับ
โอ้ ดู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 นางรีบเลยนางรีบเลย อ่าอุ้ยน่ารักจริง
ระวังโดนคชาหยิกนะครับน้องกัจจัง ระวังคชาแอบหยิกนะครับ
ๆน้องกระจังแล้ว <laughs> ระวังนะลูก
แอบหยิกจากด้านหลังนะครับ
แผ่รังสีอำมหิตอยู่ด้านหลังแล้ว
ครับผม
แอบวันนี้นะคะเราก็ต้องขอลาไปด้วยภาพบรรยากาศที่แสนน่าประทับใจณลานสวนเพลินแห่งนี้อ่ะเอาเค้กกลับบ้านด้วยนะคะคุณน้อง
ครับผม <laughs> เต๋าใจเย็นครับ
ค่ะเดี๋ยวเต๋าเอาไปเสิร์ฟให้นะคะและตอนนี้เราก็มีของแจกด้วยจากทางช่องสามของเรามาเลยของเพียบเลยวันนี้นะคะ
ใช่ครับของที่ระลึก เยี่ยมเลยครับมารับไปทินช่องสามกันนะครับ
จัดมาเลยจัดมาเลยทั้งหมวกปฏิทินแล้วก็อีกมากมายนะคะให้แฟนคลับได้ใกล้ชิดกันอย่างเต็มที่
ศิลปินดารา ช่วยกันแจกเลยครับ อ่าช่วยกันแจก
ใช่แล้ว
แจกท่านผู้ชมเลยครับรับกับมือเลยครับ
อ่าเชิญเลยนะคะนี่วันนี้แฟนๆใครมาคอนเสิร์ตเราได้ของกลับไปทุกสัปดาห์แน่นอน
นี่ ใช่ครับผมครอบครัวดนตรีไลฟ์คอนเสิร์ตนะครับเที่ยง สี่สิบห้า ถึงบ่าย สองสิบห้า ทุกวันเสาร์นะครับ
ใช่แล้วค่ะแล้ววันนี้นะคะเราสองคนทีมนักแสดงจากลูกผู้ชายเลือดเดือดและศิลปินต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่เสาร์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ใจเย็นครับไม่ต้องแย่งกันครับได้ทุกคนครับ
คุ้มค่าทุกนาที ครอบครัวดนตรี และคอนเสิร์ต และคอนเสิร์ต
อ่าเดี๋ยวอีก
คุ้มค่าทุกนาที ครอบครัวดนตรี และคอนเสิร์ต
ฮัลโหล ฮัลโหล
คุ้มค่าทุกนาที ครอบครัวดนตรี และคอนเสิร์ต และคอนเสิร์ต
อ่าเดี๋ยวเรามาเซลฟี่ร่วมกันทุกคนนะครับ
อ่า เดี๋ยวเราทุกคนที่อยู่ณที่นี่จะมาเซลฟี่ด้วยกันนะคะด้านหลังยกมือกันสูงๆเลยนะ
อ่าขยับเข้ามาขยับเข้ามามาเซลฟี่ด้วยกันนะครับ
ขอเชิญเลยค่ะตากล้องเชิญเลย ด้านหลังเดี๋ยวเฮกันดังๆนะคะยกมือสูงๆ
ช่างภาพเราพร้อมแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอหนึ่งคนรอหนึ่งฝาก
ครับผม